ปีเก่ากำลังจะผ่านไป ปีใหม่กำลังจะเข้ามา สิ่งที่เราคิดอยู่เสมอว่า ปีหน้าฉันจะทำอะไรให้ดีขึ้น ฉันสัญญาตัวเองไว้ในทุกๆปี ฉันเคยทำได้ครบตามที่ฉันตั้งสัจจะไว้หรือไม่ บางคนก็ รอจนกว่าจะสิ้นปี เพื่อจะได้สวดมนต์ภาวนาข้ามปี เพื่อชีวิตในปีหน้า จะทำให้ ชีวิตเราดีขึ้น เราก็ลองย้อนมาทำดีข้ามเดือน เดือนหน้าชีวิตเราก็จะดีขึ้น เราก็ ย่อลงมาอีกว่า เราจะทำดีข้ามวัน สวดมนต์ภาวนาข้ามวันข้ามคืน วันพรุ่งนี้ฉันจะต้องดีขึ้น ย่อลงไปอีกว่า ชั่วโมงนี้ฉันไม่ดี ชั่วโมงหน้าฉันจะดีขึ้น ไปอีกว่า นาทีนี้ฉันจะดี นาทีหน้าฉันจะดีกว่านาทีนี้ ทำไปเรื่อยๆจนเป็นความดีทุกลมหายใจ เมื่อลมหายใจของเรา มีแต่ความดี สิ่งที่เราจะแสวงหาคือพรอันประเสริฐ เราไม่ต้องแสวงหาที่ไหน เพราะความดีที่อยู่ในใจเราทุกขณะทุกลมหายใจนี่แหละ คือพรอันประเสริฐของทุกๆคน ฉันไม่สามารถที่จะ ภาวนาให้ทุกคนดีได้ มีแต่พวกท่านทั้งหลายที่จะต้อง ภาวนาและทำความดีด้วยตัวของท่านเอง ความดีจะประเสริฐและจะบังเกิดขึ้น จากภายในตัวของท่าน แผ่ซ่านออกไป พรใดๆในโลกนี้ก็ไม่เท่ากับความดี ไม่เท่ากับการ รู้แจ้งรู้ตื่น รู้ ในความเป็นไป จนจิตใจระเบิกบาน คือรู้คือตื่นคือเบิกบานก็คือพุทธะ คือพุทโธ ที่เราพร่ำท่องกันอยู่เสมอ ปีหน้านี้ เดือนหน้านี้ ลมหายใจอันหน้านี้ ฉันก็ขอแค่ ให้ทุกคนค้นพบ ทางสว่าง ที่จะทำให้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งมวล หลุดพ้นจากทุกทางโลก หลุดพ้นจาก สิ่งที่ไม่ดี หลุดพ้นจากพันธนาการทั้งหลาย หลุดพ้นจากกับดัก ที่บังเกิดขึ้นจากทางโลก เป็นหนี้เป็นสินก็เพราะตัวเราทำก็ขอให้ ยั้งความคิด ความอยากได้อยากมี หนี้สินก็จะมาลายไป พรใดๆที่ว่าประเสริฐ พรใดๆที่จะทำให้ พวกท่านพ้นทุกข์ พรเหล่านั้นคือสิ่งที่ตัวของท่านต้องเกิดด้วยปัญญาของท่านเอง ก็ขอให้ เทวดาทุกหมู่เหล่า บารมีพระพุทธ บารมีพระธรรม บารมีพระสงฆ์ บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ จงช่วยชี้นำทางสว่างให้แก่ พวกท่านทั้งหลาย ให้แก่ตัวข้าพเจ้า เดินไปสู่หนทางแห่งความสุข ที่แท้จริงด้วยเทอญ